การขับรถยนต์อย่างไรไม่ให้เกิดอุบัติเหตุ เอาอีกแล้วนะครับ พอคลิปนี้นะครับหลายคนก็ต้องหมั่นไส้นะฮะว่าโอ้โห show off อีกแล้วขับยังไงไม่ให้เกิดอุบัติเหตุเอาเป็นว่าผมเล่าเป็นประสบการณ์แล้วกันนะครับสายหมั่นไส้ก็ผ่านๆไปบ้างก็ได้นะครับผมเองก็ไม่ได้เป็นคนวิเศษวิโสโอหังอะไรมากมายนะครับ ก็คือชอบชอบเล่านะครับชอบเล่า การขับรถยนต์ไม่ให้เกิดอุบัติเหตุเนี่ยทำยังไงปีนี้ห้าสิบห้าขวบแล้วผมนะสมัยก่อนตอนอายุยี่สิบกว่าก็เกิดอุบัติเหตุครับแล้วก็เกิดขึ้นมาเป็นระยะระยะยี่สิบห้าหรือยี่สิบหก ยี่สิบหกมั้งนะครับประสานงา เมาเหล้านะครับ แล้วก็ ขับแบบไม่มีมุมอุบัติเหตุอ่ะ พูดง่ายๆขับรถแบบไม่มีมุมอุบัติเหตุ ไม่คิดว่ามันจะเกิดอุบัติเหตุนะครับไม่รู้มุมพูดง่ายๆประสบการณ์น้อยประสบการณ์น้อย นะแล้วก็มีเรื่องสมาธิ ยิ่งคันนี้ด้วยนะซีวิคคันนี้ด้วยนะครับก็ ตอนนั้นที่ชนนี้นิสสันเซนทรา นะครับส่วน อีซูซุ ไม่มีไม่มีเคยขับ อีซูซุมังกรทอง นะครับรุ่น สามพัน Dragon Eye ทีหนึ่งนะหนึ่งร้อยยี่สิบแรงม้า แล้วตอนหลังขายไปก็มาซื้อรถเก๋งคันนี้นะครับ ขับยังไงไม่เกิดอุบัติเหตุผมมองแบบคนที่ผ่านประสบการณ์ การขับรถมาพอสมควรแล้วนะ <coughs> อย่าง หลายๆท่านเนี่ยพออายุระนามมากขึ้นเนี่ยผมเชื่อว่ามุมอุบัติเหตุเนี่ยมีนะครับการขับรถโดยที่ป้องกันอุบัติเหตุเนี่ยมีอยู่สอง สอง สอง สองกรณีกรณีขับในเมืองกรณีขับต่างจังหวัด นอกเมืองอย่างตอนนี้ผมอยู่ในเมืองนะครับจังหวัดเชียงใหม่ อ่ะเริ่มต้นตั้งแต่การเปลี่ยนเลนผมเวลาผมจะเปลี่ยนเลนนี่ผมเปลี่ยนเปิดไฟแล้วก็ช้าเข้าไว้ช้าเข้าไว้นะครับค่อยๆเฉลียงไปเรื่อยๆขับรถนะครับก็ต้องมีการดูนะครับกระจกขวากระจกหลังกระจก มองซ้าย เวลามีรถอย่างเงี้ยเร็วๆมาเนี่ยนะครับอันนี้เรานะครับเราก็เฉยๆไว้นะครับเฉยๆไว้ขับรถก็อย่าให้ช้านะครับอยู่เป็นภาระบนท้องถนนมากเกินไปนัก นะครับในเมืองก็ต้องดูก่อนในเมืองเนี่ยนะครับถามว่าขับเท่าไหร่ หกสิบเนี่ยนะครับหกสิบ เจ็ดสิบนี่เจ็ดสิบนี่ผมถือว่าเร็วแล้วนะครับถ้าสภาพในเมืองนี่หกสิบนี่ใช้ได้แล้วถนนนอกเมืองนี้นะครับแปดสิบนะครับถือว่าเร็วแล้วนะครับ อย่างมุมอุบัติเหตุผมอย่างเงี้ยเนี่ยรถบังหน้าเห็นไหม รถบังตาอย่างงี้นะครับ นะรถบังตาด้านขวามือ อย่างนี้ผมก็ไม่เห็น เวลาออกไฟเขียวปุ๊บนะครับผมก็จะไม่ชิงออก โดยที่ผมยังไม่ได้เห็นด้วยลูกตาผมเองนะครับว่าซ้ายเนี่ยที่เขาปล่อยมาเนี่ย มันโอเคเปล่า ขวาที่ปล่อยมาเนี่ยมันโอเคเปล่า มีใครฝ่าไฟเหลืองหรือเปล่านะครับ มันอาจจะมีเร็วตีนปลายติดเท้ามาก็ได้ อันนั้นคือมุมหนึ่งแล้วที่ผมคิดนะครับ กับอะไรที่อับสายตาเนี่ยผมไม่เอา เวลาเบรกเข้าไฟแดงอย่างนี้นะครับ ผมก็จะมีการเบรกนะครับ ไม่ใช่เบรกครั้งเดียว เบรกหนึ่ง เบรกสอง เบรกสาม จนถึงไฟแดงติดนะครับ มีการลดความเร็วก่อน ก่อนถึงไฟแดงนะครับ ถ้ามาโดดๆเลยนะครับ อย่างเส้นทางต่างจังหวัด เช่นเส้นทาง แม่สอดอย่างเงี้ย ถ้าทางไกลนะเหินขึ้นมาแล้วขึ้นเขากลับเชียงใหม่ โอ้ มันเป็นเนินพอดีแล้วเป็นแยกนะครับ เลี้ยวซ้ายไปแม่สอด ถ้ามาเดี่ยวๆทรนงเลยไม่มีใครเลยนะครับ ผมเปิดไฟกระพริบคู่เลย คนก็บอกโอ้ยไม่จำเป็นรถผมไม่ได้เกิด อันนั้นเรื่องของเขานะครับกับไฟกระพริบคู่ถ้ามันไม่ได้ผิดกฎหมาย มันไม่อะไรมากมายนะครับ รถบางครั้งมันไม่จำเป็นต้องสื่อสารว่าไฟกระพริบคู่มันใช้สำหรับรถเสียนะครับ ช่างมันไปนะครับ ใครที่คอมเมนต์อย่างนั้นก็ปล่อยผ่านนะฮะ ของผมนี่บอกตรงว่า <coughs> อ่าอย่างเงี้ยนะ ค่อยๆดู ค่อยๆเลี้ยว อ่า มุมผมนี่ตรงได้เลี้ยวขวาได้ แต่ผมก็ต้องมองดูว่าเลนขวาของผมเนี่ยนะครับ เขา จะลักไก่ตรงหรือเปล่า เพราะขวามือของผมเมื่อกี้นี้ ตรงอย่างเดียว อ่า นะครับ เอ้ย เลี้ยวขวาอย่างเดียวนะ แล้วผมก็ เวลาจะทำอะไรก็จะเลี้ยวเฉลียงเฉลียง จริงผมเป็น ไปแซงหน้ารถคันนี้ก็ได้ แต่ผมอยากจะดูนะครับ บี เอ็ม ดับเบิลยู เวลาขับรถก็จะมีอารมณ์ดูนะครับ ว่าโอ้โหบนท้องถนนนี้รถยี่ห้ออะไรบ้างวะ โอ้โหเฮ้ยคันนี้ไม่เคยเห็นเว้ยโคตรพ่อโคตรแม่ไม่เคยเห็นเลยเฮ้ยโอ้โหชาตินี้จะได้ครองหรือเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ได้ดูถูกชีวิตตัวเองนะ แต่ก็ดูด้วยว่าโอ้โหมันจะมันจะพอไหมปัญญาในชาตินี้ ไม่ได้ก็เชยชมเขาว่าโอ้โหเขาเก่งนะครับเขาซื้อรถรุ่นนี้ได้นะครับ อะไรวะเนี่ย บี เอ็ม นะครับ X Drive สี่สิบ I ไอ เอ็กซ์ โอ รุ่นนี้ก็หมื่นตึบเลยเว้ยนะครับ <coughs> เวลาไม่ได้ศึกษาพวกรถยุโรปบางรุ่นเนี่ยหรือไม่ได้ตามเนี่ยเราก็ไม่ค่อยรู้หรอก แล้วขับพวกนี้ผมก็ตามห่างๆนะครับ ตามห่างๆ ไม่ว่าจะเป็นรถ บี เอ็ม หรือรถอะไรก็ตามเนี่ยผมจะตามห่างหมดแหละ ไม่จำเป็นห่างนี่หมายความว่ามีระยะ มีระยะสิบเมตร <coughs> ในเมืองมีระยะสิบเมตร อ่ะ พวกก็บอกว่าโอ้โหน้อยไป น้อยไปสิบเมตร พี่จะขับหาหอยอะไรเหรอ ไอ้พวกนี้โอ้โหวิจารณ์คอมเมนต์ไป ไม่เป็นไรครับนะถึงเวลาเวลารถผมเนี่ย ผมต้องป้องกันระวังไม่ให้ชนข้างหน้า ไอ้คันท้ายมันมาบี้ท้ายผมในเมืองจะบี้หาหอยอะไรนะครับ ผมบอกแล้วอนุสาวรีย์สะพานควายเนี่ย กรุงเทพเนี่ยนะครับ ช่องว่างสิบเมตรเนี่ย มันบอกน้อยไป มันต้องบี้เข้าไป ก็เรื่องของมันให้มันบี้ไปนะครับ ให้มันบี้ไป มันอยากบี้บี้ไป ถึงเวลามันก็ชนท้ายเราหม้อน้ำมันแตก แต่เราก็ซ่อมนะครับ เวลาผมเบรกเนี่ยผมจะเบรกหนึ่ง เบรกสอง ผมอาจจะไม่ต้องมีระบบ ช่วยเตือนเบรกนะครับ แต่ผมใช้ประสบการณ์ช่วยเตือนเบรก เวลาขับก็สายตาก็ดูด้วย นี่เส้นขอบเว้ย นี่เส้นนี้เว้ย อ่า มุมที่จะมานะครับ มุมแซง บางทีแซงมาเรียบร้อยถ้าต่างจังหวัดนะ อ่า รถออกจากซอยพอดี รอโป้งเลย อันนั้นก็ ก็ต้องระวัง ถ้าในเมืองเนี้ยผมก็จะเบรกหนึ่งเบรกสองค่อยๆชะลอ เข้าไปใกล้เขาเต็มที่ก็ห้าเมตรนะครับสามเมตรนะ เบรกไม่มีอ่ะหนึ่งเมตรไม่มีอ่ะสองเมตรนะครับไอ้บางคนบอกหูอย่างนี้ก็เป็นภาระบนท้องถนนก็แล้วแต่จะวิจารณ์ไปนะครับคนที่อย่างง่าอย่าง บี เอ็ม ข้างหน้านี่จะเลี้ยวซ้ายเวลาจะเลี้ยวซ้ายเข้าซอยนี่นะครับนะเลี้ยวซ้ายเข้าซอยเนี่ย ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งดูกระจกซ้ายดีว่า บี เอ็ม ก็ดูเยอะไม่งั้นมอไซค์ล่อโป้งแล้ว นะฮะ เวลาจะเปลี่ยนลงเปลี่ยนเลนดูนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มีการตบไฟตีไฟค่อยๆสโลปให้กระจกหูมองข้างเนี่ยมองได้เห็นไวๆจะมีรถด้านขวาออกมาร่วมทางซอยอ่าค่อยๆดูค่อยๆไปนะครับแตะเบรกให้เขาถ้อยทีถ้อยอาศัยประมาณนี้ไม่เกิดอุบัติเหตุแล้วครับผม เวลาอุบัติเหตุเวลามันเกิดแล้วนะครับยิ่งเราไปชนท้ายเขาด้วยไม่ต้องพูดเลยว่าเขาจะตัดหน้าเขาจะเบรกฉุกเฉินหรืออะไรบางทีเราก็ มันก็เหมือนเราผิดอ่ะ นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องขับห่างไว้นิดนึงนะครับเดี๋ยวนี้รถรุ่นใหม่มีระบบตั้งเบรกอัตโนมัติอีกนะครับเราอาจจะไปเจอรถข้างหน้าที่เขาตั้งระบบกันชนอัตโนมัติเขาอาจจะเบรกจึ๊กเราก็จักเลยคราวนี้นะครับอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ท้ายที่สุดป้องกันข้างหน้าเราให้ดีเครื่องยนต์เครื่องยนต์อะไรต่างๆมันอยู่ตรงนี้หมดนะครับถึงเวลาเราเจ๊งเนี่ยเราเจ๊งเลยนะครับชนเลยแล้วท้ายสุดนู่นครับอยู่อู่สองเดือนสามเดือน นะครับสองเดือนสามเดือนยังดีสิครับหกเดือนนี่นะครับรับประกันว่ารุ่นผมเรียกว่าหนาวเหนียงเลยนะฮะนั่งรถเมล์หาแท็กซี่ไปสิครับหกเดือนนะ เดี๋ยวผมก็ย้อนกลับมาอีกว่าทำไมผมที่บ้านผมต้องมีรถสำรองบ้านผมเป็นคนรวยครับอยู่ต่างจังหวัดรวยที่รวยทางนะครับที่บ้านจอดรถได้หลายคันนะเอาจริงๆจอดสิบสองคันก็ยังได้นะครับนะแต่อะไรจะนักกันหนานะครับคันนี้ก็เลยเป็นรถสำรองของบ้าน นะ นะรถสำรองของบ้านบางคนก็บอกอายุเยอะแล้วรถคันนี้ซีวิกจะยี่สิบกว่าปีแล้วนะครับผมก็เอามาขับออกนวดกำลังกายนะฮะมีคนมาให้ตังค์ผมผมถ้าเงินไม่ใช่ปัญหาไม่ใช่เดือดร้อนที่จอดไม่ใช่มีปัญหาก็ เก็บไว้ดีกว่านะครับการซ่อมบำรุงรถยนต์สำหรับผมมันมีความสนุกนิดนึงนะครับว่าผมซ่อมแล้วถูกหรือเปล่ามันเหมือนเรียนปริญญาโทของผมอะนะครับ เวลาขับแล้วก็มองข้างหน้าอย่างเงี้ยผมกินขวาไปนิดนึงโอ้โหเพราะว่า รถมันจะมีรถจอดซ้ายมีรถจอดซ้ายอ่ะตบไฟค่อยๆมองเขาไม่ให้เราก็ไม่เอาเขาไม่ให้เราก็ไม่เอานะครับแต่ต่างจังหวัดส่วนใหญ่ตบไฟแล้วก็ให้แล้วก็ดูมุมมอเตอร์ไซค์นิดนึงช้าเข้าไว้นะครับช้าเข้าไว้เพราะว่าบางทีกระจกนี่มันมองไม่ได้กว้างนะครับเคยคิดจะไปหากระจกตามร้านที่มันแปะให้มันวายขึ้นอีกอ๋อเดี๋ยวโอเคไปหาดวงกลมๆมาแปะดีกว่า ประมาณนั้น นะฮะ ขับรถก็เหมือนขี้กลัวนะครับแต่มันไม่เกิดอุบัติเหตุนะครับคันนี้ไม่เคยชนด้านหน้ามาก่อนเลย นะครับมีแต่ชนท้าย นะชนท้ายไม่เท่าไหร่ครับผมเขาไม่ได้ชนครับผม ผมถอยไปชนต้นไม้เอง <laughs> ในชีวิตก็ถอยไปชนต้นไม้นี่ก็หนึ่งครั้งเสาไฟฟ้าเคยตอนอายุยี่สิบต้นๆอายุยี่สิบนี่ชนต้นไม้ต้นต้นไม้ นี่กำลังขับรถมาขับไปคุยไปครับกำลังมาหาเฮียต้าอู่ทีออโต้ช็อป ชอบครับมาอู่มันสนุก มันเหมือนมา มาเรียนนะครับเหมือนเหมือนเหมือนมาเข้าห้องเรียนอะนะครับเข้าห้องเรียนว่า วันนี้กำลังเข้าห้องเรียนแล้วแล้วมีรถยนต์ซ่อมทั่วไปด้วยแล้วเขาก็ให้ผมสามารถที่จะทำ ยูทง YouTube ได้โอ้โห มันก็ทำให้ตรงใจตรงใจนะครับอู่รถยนต์มันก็เหมือนมหาวิทยาลัยของผมตอนนี้นะเรียนรู้นู่นเรียนรู้นี่นะมีรถให้ผม ดูเพียบเลย